ฟุตกันอีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะมีหมัดโกนไหม และ ก้าวจะซื้อหมัดโกน ใช่ ซึ่งเราจะเข้าทหารเรือ เพราะว่าก้าวสมออยู่ทหารเรือ ใช่ มันอยู่ทหารเรือ และก้าวก็บอกเราว่า ถ้าผลพิษเลือดน้อยจะบินเร็ว ขออีกสักนิด ยุงกัด โอเค โอ้บินเร็วจริง เฮ้ย พูดจริง ก็สมอพูดจริง ฟ้า เป็นสีฟ้านะ แป๊บ เค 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 ไปไป โอ้โหมัวแต่อ่านแชท โอ้ เอาใหม่เอาใหม่ จะตายยัง why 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 อันนี้น้อยของจริง นำทาง ไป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  เราต้องไม่ประมาท ยุงเยอะมาก โอเค ข้ามไปตอนถึงก่อนเลยดีกว่า เฮ้ย เอยโย กด stop stop บ่ได้ รอแป๊บ ชืบ ชืบ โอเค stop สิวะ stop เฮ้ย ทำไมมันโบ stop นั่นแหละ ชะตากรรม โอเค stop โอเค สรุปไม่มีนะ สรุปคือไม่มี และตังเราก็ไม่พอด้วย โอเค ไปฟาร์มดีกว่า เราจะฟาร์ม โอเค อันนี้จะไม่รวม อันนี้ไม่รวมเป็น ฟาร์มผลพิษนะ อันนี้เป็น ไม่บอก เดี๋ยวดูเอง ชืบ อันนี้กี่บาท อันนี้10,000เอ้ย 15,500ย้อนกลับ 15,250อะไร อะไร ไหน มานี่คือมาไหน อ่ะ พาเราไปไหนอะ จะพาไปไหน อ่ะไปไหน เออไม่รู้อะ ข้าม ข้าม อย่าบอกนะจะพาไปลาเจ้าอะ พาไปไหน พาไปไหน ตีทะเล ตีเจ้าเหรอ ตีเจ้าเหรอ ตีเจ้าใช่ไหม เจ้า สิ่งมีชีวิตจากทะเล ฉลาม ใช่ไหม ฉลาม ปลาบินแล้วเจ้านู่นนี่นั่น <laughs> โอเค ข้าม โอเค เจอ อะไรวะเนี่ย โอเค ข้ามไป เรือเลือดมานอน <laughs> โอเค เพื่อนเก้าเก้าบอกว่าไม่ต้องหยุด เออ ก็ได้ น่าจะยาวเป็น20 นาที <laughs> กว่า หรือไม่ก็30ไปเลยอ่ะ เออ อ่ะ ฟังเพลงไหม ไปผิดทาง อ้าวเฮ้ยไม่ใช่แล้ว อ้าว เฮ้ยเจ้าไม่ใช่เจ้าเรือผี อีกแล้ว สรุปจะไปตีอะไรกันแน่เนี่ย เจอเรือผีไปแล้ว เจอเรือผีไปแล้ว2 ครั้งระดับที่3เฮ้ยเจ้าทะเลเกิด เคมาตีเจ้าทะเลใช่ไหม เค นักซอชัด เอาโดนไหมโดน ชื่อเอาตาย มันบินได้ อย่างน้อยมันบินได้ นักซอช็อต ปิ้ว ว้ายมันโดนอยู่นิดเดียวอ่ะขอ อยู่บนเรือขอ โอ้ย มันโดนเรือ โอเคมา จืบ อ้าวเจ้าลงทะเลไปแล้ว โอ้ ไม่ได้พักเลยเนาะ อ่ะตีแบบนี้ได้ไหม ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมไม่น่าได้ โอ้ย ชืบ วาย ชืบแล้วก็น็อกซัชช็อต เอาไปสิตายตายตายอย่างเงี้ยตาย มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว จะได้ไหมโอ้ เราต้องขึ้นไปน็อกซัชช็อต ตายซะ ย่าเอาไม่โดน เอาเจ้ามาอีกแล้ว มุดขึ้นมุดขึ้นโอ้อะไรเนี่ย อ๋อ แป๊บนึงนะ ขอเอาเรือออกไปที่อื่นก่อนแตก เออความโลภมาก ตาย อยู่ได้ เผ่ามิงมันมีข้อเสีย มันอยู่บนน้ำไม่ได้วิ่งเร็วพอ โอเค มันกำลังมา อยากรู้ว่าหมัดก๊อตมีไหมอ่ะ หมัดก๊อตซื้อตรงไหนอ่ะ เอ้ยไอโยหมัดก๊อตซื้อตรงไหน โยโย่ my friends ไปไหนแล้ว เรามาหาดาบเล่นดีกว่า หาดาบเล่น เห็นแค่มาไม่ว่ามีความหาและยิ้มยิ้ม โอเคมาดูดาบซิว่าเรามีกี่ อันสวอตมีอยู่12โอ้ my god จะบ้าตาย เอาจริงเนี่ยนะ What อะไรอะ ยังไม่ปิดคลิปใช่ไหม ใช่กำลังหาดาบเล่นอยู่ ใช่กำลังหาดาบเล่นอยู่ อยากออกคลิปมากกว่านี้ <laughs> มีโอกาสตั้งเยอะ มาแล้ว 14 Y U Unique What ใครอะ น้องนายหรือเด็กแว่น ใคร What เปิดหาคีแป๊บ อ๋อแป๊บ หาดาบไฟเถอะ ดาบนี้ก็น่าเล่น แต่ไม่มีม้าอะ ไม่มีม้าอะ โตอะไรอะโอ้ ขนาดเวลยังไม่2,000ทำตั้งแต่เวลยังไม่2,000ดาบไม่เท่เลยอะไรอ่ะ ดาบไม่เห็นเท่เลย ก็ไปฟาร์มผลพิษต่อดีกว่า โดยการ หลอด เด็กแว่น เป็นสีฟ้ามาเร็ว อยู่ไหน อยู่ข้างบนเหรอ ร่างนี้ร่างไหน ไปด้วย อันน่าจะอีกนานนะ นั่งสิเร็ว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  เร็วเร็วเดี๋ยวเมมเต็ม เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเมมเต็ม เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวเมมเต็ม เอา ตก เอานั่นเรือเราเองอ่ะ มันฮะ ฟังเพลงไปนะ เร็ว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  ไปกินน้ำแป๊บ กลับมาละ มันไม่มีอะไรจะทำจริงๆนะ ไม่มีอะไรทำจริงอะ ถือ หมัดอิเล็กโต ถือหมัดอิเล็กโตไฟฟ้าช็อต ถือดาบ ถือกีตาร์บู เฮ้ยเฮ้ยมันมีท่าดีดด้วย <laughs> ดีดกีตาร์ให้ฟัง ฟังไหม ฟังไหม ฟังดีดกีตาร์ให้ฟัง <laughs> อยากฟังกีตาร์ไหม อยากฟังกีตาร์ไหม มัง มัง ติวติว ติว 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 ติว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  ติวติวอ้าตก เอาด้วยตก ดีมาแล้ว นั่งนั่งนั่งโอ้ยตก นั่งดีกว่า รอรอรอ ฟังกีตาร์บอ โอ้ยฉลามเกิด ฉลามบินได้ ไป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  ฉลามบินได้อยู่ในมันอยู่นี่มันอยู่จังไส อ้าวตาย ตายยัง บายไปละ เฮ้ยว้ายโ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 ยเอ้ยโยรอด้วยโยโย กลับมาดีก่อนโยเอ้ยโยอยู่บนหิน อยู่บนหิน รอด้วยไปไหนละไปนู่นแล้ว รอด้วย บินด้วยบิน ไปไปไป ไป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  ว้าย หายไปไหนละ เรือใครอะ มายัง ไอ้งงแล้วเนี่ยหายไปไหนกันหมดอะ มองไม่ทันมองไม่เห็นด้วยซ้ำ โอเคมาตาย เราต้องตายด้วยใช่ไหมโอ้ เอียงละบะนี่ ก็ว่าละไปหายไปไหนกัน ก็ว่าละหายไปไหนกัน เฮ้ยอะไรนี่เฮ้ยเรือคว่ำเลยนี่ เอาเรือคว่ำเลย เออเลือดลดอย่างเร็ว เออยิ่งเลือดน้อยยิ่งดี ไปละ ว้ายเร็วจริง เลือดน้อยเลือดน้อยยิ่งเร็วว้ายนี่ก็น้อยเกิน เอ้ยโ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 ยเอ้ยโย พอยังเราอะ จบคลิปยัง จบคลิปยัง อ่ะใครเป็นตัวบอกว่าจบยัง โอกาสอื่นก็ยังมีนะ จบโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนั้นแหละบ๊ายบาย